หลังจบศึกทศกัณฐ์พิเภกได้รับสถาปนาเป็นท้าวทศคีรีวงศ์ครองกรุงลงกาต่อจากทศกัณฐ์ด้วยความที่พิเภกเป็นยักษ์ไม่มีฤทธิ์พระรามก็คอยส่งข่าวหากมีภัยก็จะส่งคนไปช่วยเวลาต่อมานางมณโฑคลอดโอรสนามว่าไพนายสุริยวงศ์ซึ่งเป็นลูกของทศกัณฐ์ติดท้องมาแต่พิเภกกลับคิดว่าเป็นลูกของตนและเลี้ยงดูเป็นอย่างดีจนเมื่อไพนายสุริยวงศ์เติบโตขึ้นได้รู้ความจริงจากพี่เลี้ยงที่คิดก่อการกบฏ ลอบไปขอความช่วยเหลือจากท้าวจักรวรรดิสหายทศกัณฐ์ให้มาชิงเมืองพิเภกรบแพ้และถูกจองจำส่วนภายในสุริยวงศ์ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ลงกานามว่าทศพินพระรามทราบข่าวจากหนุมานและอสุรผัดจึงให้พระพศพระสัตรุดยกกองทัพไปช่วยพิเภกและปราบทศพิน ตอนศึกกรุงมาลิวันพิเภกก็ได้ติดตามไปช่วย เมื่อเสร็จศึกก็กลับมาครองกรุงลงกาเหมือนเดิม